เอาละฮะสวัสดีทุกท่านด้วยกันนะฮะต้อนรับเข้าสู่ช่องอัศวินโนหนึ่งนะฮะอยู่กับอัศวินเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ จะมาจัดเกมสาวถ้ำนะครับ <coughs> จัดไปแล้วกันนะฮะมีทุนมา200กว่าบาทนะฮะวันนี้จะมาจัดทุนน้อยๆดูนะครับผม ว่ามันจะแตกไหมนะฮะ สำหรับใครที่อายุต่ำกว่า18ปีนะฮะไม่ควรเล่นนะฮะดูเพื่อความบันเทิงนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นตามนะจ๊ะ เล่นแล้วเสียก็อย่ามาว่ากันนะครับผม มาจัดไปเลยแล้วกันนะฮะ หมุนล้างหน้าไปก่อน อุ้ย ตัวแพงเลยเนี่ย อุ้ย เฮ้ย สวย10ต่อ มา กดทีเดียวนะครับพี่น้อง ซื้อไปก่อนแล้วกันฮะ มา ลุย สวยฮะ สวยไปไหลไป เออ ตัวแพงด้วย มันไม่ไหลวะ เออโอเค J1 นั่นแหละสวยฮะ นั่นแหละ สีน้ำเงิน แตกไหม แถม แถมเลย แถมหน่อย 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 แถมแถมหน่อยแถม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  อุ้ยสวย วายอย่างนี้สวยฮะสีม่วง มา มา นี่แหละ นี่ให้เรียกนานให้เรียกนาน แตกในไปที364บาท มา เพิ่มอีก10 free spin ฮะ ลุย คูณนี้16ไปแล้วฮะมา ไหลๆคอไหลๆ10มา 222 26 บาท นั่นแหละนั่นแหละไหลไปเรื่อยๆลูก คูณ32ไปแล้วฮะ เอ๊บ10 A1 อย่าว่าวอย่าว่าว อย่าว่าว เขียวมา สวยเลยฮะไม้นี้สวยฮะไม้นี้สวยเลยฮะ รอบหนึ่ง เปลี่ยนไปเขียว เฮ้ย ถือว่าสุดเหมือนกันนะฮะ ซื้อเบ็ด3 บาทได้มา 1,442 บาท สวยพี่น้อง เพิ่มเบ็ดไปดีกว่า มา10 บาทเริ่ม ลุย เก็บคูณไปเรื่อยๆเก็บคูณก่อน เออ เออ อึ๊บ ไม้นี้กำไรมา100แล้วนะฮะ กำไรมาอีกแล้ว กำไรมาเคสวย เจหนึ่งเออ แถมไหม กดรัวกดรัวกดรัว กดรัว ไอ้เขียวมาต่อกดรัว แถมอีกแถมอีกแถมอีก แถมอีก เอออุ้ยไอ้เขียว แถมแน่นอนอย่างเงี้ยสวยดีครับ มับเขาให้1,216 บาท แถม2รอบแล้วนะครับแถม2รอบแล้ว เออ มับเขาให้อย่างนี้แหละสวยพี่น้อง บับ756 บาท แตกไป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  อืม อืม เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อย เอาหน่อย เอาดี4,000ไปแล้วฮะ4,000ไปแล้ว อืม อืม380โอเคโอเค475 บาท4,475 บาท กำไรมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้ย5,000 กว่าบาท ให้สุดให้สุด เบ็ด50ล้างหน้าก่อน โอเคอุ้ย อืม โอ้ยน้ำเงินน้ำเงินเทียสามเป็นวายสวยฮะ5,400มาให้ โอ้โห เหลือจะเชื่อ ขึ้นมา10,000แล้ว ขอซื้ออีกไม้หนึ่งฮะ ไม้นี้เนี่ยไม่ได้ก็พอละ มา มา แตกดีจริงฮะค่ายนี้ ดูดิดูดิ ไม่มีขาดทุนนะฮะบอกได้เลย บอกได้เลยไม่มีขาดทุน เจมาเออ เออ อืม อุ้ยขึ้นมาแล้วฮะ18,000 18,000วันนี้ แถมอีกแล้วแถมอีกแล้วฮะแถมมา แถมมาอย่างนี้ก็ชอบดิแตกในอ่ะพี่ชอบแตกในอ่ะน้อง แตกนอกอุ่นจังแตกใน เฮ้ยพูดมั่วแล้วพูดไปเลยแหละผมพูดไปเลยแหละฮะตอนนี้เออ มาขึ้นมา20,000กว่าบาทแล้วฮะ มาพอย 1,500รอบนี้ไม่ว่ายังไงผมจะเลิกเลยนะครับผมกำไรเน้นๆนะฮะ นี่ไงการปั่นทุนน้อยนะฮะ จังหวะแตกคือแตกนะครับผม สวย สองรอบ สองรอบอีกรอบนึง รอบนึงเน้นๆ มาค่อย3,870พูดไม่รู้ไม่ถูกแล้วใน3,870นะ เออ 1,900นะฮะ โอ้ สบายตัวฮะ30,000กว่าบาทนะฮะ กำไรเน้นๆนะ30,000กว่าบาท พอ โอ้โหนี่ฮะทุนน้อยปั่นได้30,000เลยนะครับผม ใครที่มีเกมไหนอยากให้ผมไปเล่นนะฮะแนะนำ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยววันนี้อัศวินขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะเจอกันใหม่สวัสดีครับ